อันนี้เขาว่าดาผากว่าแต่ละคน
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
อันนี้แก้มอันนี้ข้า
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
อันนี้ธาตุพนม
ครับ
อันนี้ตะล่างครั้งนิดหน่อย
ฮอดแล้วครับฮอดมือฮอดเว้นแล้วครับผมมือดีครับพี่นี่เป็นมือดีครับ
ของคอยเงินเราเขามาเลย
เป็นวันดีครับเป็นวันมุทิตาจิตนะครับผมหรือว่าเป็นวันเกิดของ
หันหลังมามึงมันมีคนหนึ่งแต่ว่าไอ้สิขอเกี่ยว
พระอาจารย์อังคารครับ
หันได้พิษไม่หลีได้ไหมล่ะ
พระอาจารย์อังคารหรือว่าพระปลัดอังคารนะครับผม
อันนี้ไส้งอนเนี่ย อันนี้อิสราเอลนี่
พระครูปลัดอังคารนะครับอยู่บ้านแสนสุขนะพี่น้อง
อันนี้เขมรเนี่ย
อยู่วัดบ้านแสนสุขครับอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดสารคามครับพี่น้อง
บอกก็มี
ครับมื้อนี้ก็
เม็ดแต่ว่าพี่ท้องพูดก็ขอเกี่ยว
มีหมอลำมาฉลองในงานพร้อมนะครับพี่น้อง
เกี่ยวเพียพี่เพียน้องเพียพ่อเพียแม่เด้อ
มีฉลองมา มีหมอลำมาฉลองในงานนะครับ
พูดไปเอาโต๊ะคุณมานั่งนี่พอจะไรก็พบกันมานั่งเลี้ยงแถวกันทีได้
มาหมอลำก็มามากหน้าหลายตามากหน้าหลายจังหวัดครับ หลายท่านหลายศิลปินครับผม
มาหลายๆคนแนวมาล่ำจะมีกำลังใจในการรับเอาเกี้ยว
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง เบื้องหลังเวทีหมอลำมาผู้ใดมาแน่พี่น้องครับ ครับมาเบื้องหลังครับผม ครับเบื้องหลังเวทีหมอลำครับมางานมุทิตาจิต เป็นงานวันเกิดนะครับหรือว่างานวันเกิดของพระอาจารย์อังคารนะครับหรือว่าพระปลัดอังคารครับบ้านแสนสุขกันทละสารคามครับพี่น้องครับ เห็นอยู่ข้างหน้าว่ามันหลวงพ่อนะครับเนี่ยหรือมันหลวงพ่อเอาหลวงพ่อก็มางานอยู่บ่ครับ หลวงพ่ออดนมัสการโอ้ยสวัสดีครับพ่อโอ้ยเหรอว่ามันหลวงพ่ออีหลีพ่อทองพุนหนวดเหล็กครับพี่น้องพ่อทองพุนหนวดเหล็กครับโอ้ยบาเราหันเหรอว่าหลวงพ่อคือบ่ไปสันเขาเนี่ย <laughs> พ่อมาสุปีนะพ่อครับ
มาสุปีจ้ะ
มาสุปีโอ้
ปีนี้อาจารย์ทางข้านมันได้แสดง
ครับ
เรวตะ
เลวตะบ่พ่อ
เพิ่นเลยให้พาคุ้มมา
โอ้แสดงเลวตะ
แต่ว่าเพิ่นให้เลยว่าเอารัก
อ๋อครับผม
วัดเวลาไปรับ
ผ้าคุ้มของหลวงพ่อของพระอีหลีบ่ครับพ่อ
ของเพิ่นเลยเพิ่นให้มาให้เพิ่นได้แส้ดงเนาะ
โอ ครับครับครับผ้าจีวรโอ้สาธุครับสาธุ
ของเพิ่นเนี่ย
พ่อได้ขึ้นจักหน่อยนี่บ่
คนละบัวล่ำจนงานหมดละ
อ๋อจักหน่อยจะว่าฮอดคำเนาะครับเนาะพ่อเนาะ
เฮ้ยอย่าว่าขึ้นเลย
มาสุปีเนาะพ่อเนาะครับบ่าวเลาะฮ้านกับมาสุปีครับมาสุปีบ่าวเลาะฮ้านก็ติดตามตลอด
ลงเลี้ยวเนี่ย
ได้เวลาขึ้นแล้วบ่พ่อได้เวลาขึ้นไปครับ หมอลองหมอลำมากกันหลายครับเพื่อนนี่ ครับหมอลองหมอลำมากกันหลาย คุณแม่หมอลำอย่างน้อยครับนี่คุณแม่หมอลำอย่างครับนี่
แม่บ่ได้เป็นหมอลำลูก
โอ้แม่บ่ได้เป็นหมอลำ
น้ำคุ้มเซิงหมอลำ
โอ้ยไปแท้แม่เป็นหมอมานำหากินต้มไก่ตัวนี่ นะครับแม่หมอลำแม่หมอลำอย่างน้อยนี่ครับ
จ้าสวัสดีจ้าหมอลำแจมกับหมอลำสุรไส้จ้า
หมอลำแก้ม
หมอลำแจม
โอ้แม่หมอลำแม่มานำมาซื้อ ปีกายก็ได้มาบ่ครับจำได้อยู่ปีกายก็ได้มาเนาะ ผู้เสียงดีจำได้อยู่นี่ผมถ่ายวิดีโอเพิ่นอยู่ ผู้เสียงดี เสียงเราดีๆล่ำใส่ก็หมอลำสอนท่องเสียงดี ครับ นี่ครับคือเบื้องหลังครับการแต่งหน้าแต่งตาเตรียมความพร้อม มารับงานวันเกิด หรือว่างานมุทิตาจิตของอาจารย์อังคารหรือว่าพระปลัดอังคารครับ สวัสดีเอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอลำ
นันทนาแก้วเสด็จ
นันทนา ครับมาแต่ไก่แล้วมาจากหนองคายไปเลย
มาจากหนองคายมา
เรามันหัวตะมาปีแรกคือมาจากปีอะไรเอ้ยใหญ่ปีแรกมาครับครับ
ปีแรก
ปีแรกโอ้ปีแรกมาก่อนหมู่ป้าสุดยอดเนาะแต่ว่าเราต้องตื่นตั้ง6 ทุ่มเนาะ อันนี้บ่าวเลาะฮ้านตื่นสวยขนาดครับตื่น3 โมงเช้ามาเนี่ยขึ้นนอนเด็กนอนตี 1ซุมื้อ อันคุณแม่รัศมีเห็นบ่ครับเนี่ย มาสุปีเราเป็นแม่ทัพพาทีมงานมาสุปี หมอลำเคี้ยววันจันทร์กับปางกับมา โอ้จังกับจางลืมเข้า มาสุปีหมอลำชวนพิชิตชัยกับมาเพิ่งมาปีแรกก็หมอลำชวนพิชิตชัย อันคุณพ่อครู ว่าที่ศิลปินแห่งอำเภอว่าแห่งจังหวัด <laughs> พ่อจำนงลือชา ไม่
มาหลายๆคนนั่น
เสียงกูได้รบกวนทางห้านยัง <laughs> ยันน้ำมันเนี่ยเพียง <laughs> อาจารย์ไงอาจารย์สวนแนวซิ่งครับ ครับเตรียมความพร้อมที่ขึ้นเวทีแล้วครับพี่น้อง งานมุทิตาจิต แม่นงานมุทิตาจิตป่ะพ่อ
ครับงานมุทิตาจิต
วันเกิดนะพ่อเนาะ งานมุทิตาจิตหรือว่างานวันเกิดของพระอาจารย์อังคารครับ บ่าวเลาะฮ้านกับมาสุปีครับพี่น้องครับ มาสุปีครับ ก็เริ่มทำการแสดงแล้วครับพี่น้องเปิดทำการแสดงครับประมาณ เดี๋ยวนี้ก็ ประมาณ5 โมงแล้วครับ5 โมงครับเปิดทำการแสดงก่อนหน้านั้นอยู่ครับบ่าวเลาะฮ้านก็มาท่านพอดีครับพี่น้อง ครับรอคอยติดตามนี่พี่น้องเด้อ
รับผู้ลำเท่ๆยากดัดหานั่นหาดัดหนายากดัดเดือนั่นเดือนั่นเดือยากอีหลีเรเมียการลองการลำสัวสิได้ขึ้นคำมาลักเพิ่นข้าจักนั่งชนนี่ทางโยนี่มักไปคนละอย่างบ่ฮอนคือกันยากกันแล้วยังอัศจรรย์สัจจะหากินแนวนี้สาบ่ลำถือคลัตตาลีคลัตตาลีที่ดึงลังวันเสบ่บ่นำบันลำลำลองลองบ่นั่นแล้วนั่นแล้วบ่ให้ผัวพี่น้องพวกพี่น้องเห็นหน้าเห็นตาสิไปหาซื้อหน้าตรงสีใหญ่ๆ
เฮ็ดหน้ามันสิบ่เมื่อยกว่าลำพุ่นติ
แม่นอยู่เลยเนาะ หาอาชีพเป็นแนวใหม่จ้างกับบ่มาลำการหาเงินการหาคำเนี่ยจะแม่นมันยากจะมันลำบากหัวอกหัวใจหาอาชีพเป็นแนวไร แนวใดพอปานลำนี่ดอกจะมามันอสำศอกลำเลียลำไหลเห็นละผู้ใดสิถือหัวใจหัวใจคนหลายกระเดอมีเรื่องเมียปากเดี๋ยวสมวรสมวรครับเกิดงับลงเฮ็ดจังได้มันเสียตรงหัวใจโมมากสมหัวแต่จะพี่จักสิบปากสมหัวแต่จะพี่จักสิบปากสิบปากสิบเมื่อสิบตีนมือหนึ่งนั่นก็จะถือแนวกินมือถึงนั่นก็จะถือขวดเหล้ามือหนึ่งจกกองเขาชกกองเขามือหนึ่งใบหำจะสิกำเหาะดีใจคนแม่นบอ สายลมในกระเชยพัดนำสายลมในกระเชยพัดนำสาวหมอลำออกมาลองละเบินโยกย้ายละเสินเสินอาลาพาโยกย้ายละเสินเสินร้องลำเพลินแค่เสียงซอร้องเป็นครอแคนและซึ่งเสียงซึ่งห่าวเสียงแคนเจ้าตัวเสียงโซวอดอ่อนนางนองอ้วยแอ หัวใจละเข้าน้องอย่างว่างหัวใจละเข้าน้องอย่างว่างจะมีใครบ้าสมัครเป็นแฟนถึงแม้ไม่รอเราถึงแม้ไม่รอเราขอให้ใจเธอไม่โคลนแขนรักเจ้าแทนถึงจนกับบ่จนข้าจะกลุ่มหน้าพอมายอมยากร่วมกัน ถึงจนไม่จะคล้องซ้ำกันซึ่งกันแค่นั้นเป็นพอหากพี่ชอบแล้วเนาะที่ต่อหมอลำสาวไปกอดนอ รับรักนอสะหน่อยรับรักนอสะหน่อยอย่าให้คอยเววาวอนเกี่ยวกันคนละกันเกี่ยวกันคนเกี่ยวกันคนละด้านสะอดน้ำพีเหตุไฉนสิได้เป็นแฟนพี่สนองไม่ตีน้องแน่เป็นยังอย่าลามตาสร้างลายเด้อ ชาวนาเราไม่เคยรักใครดวงใจขาดใครเขาจองชาวนาเราไม่เคยรักใครดวงใจขาดใครเขาจองหัวใจถูกห้องว่างเปล่าเสมอไม่เคยจะเพ้อละเมอถึงใจแม้นเป็นชอบหัวจองห้องใจเขาก็ให้ละพี่ชัยรักจริงถ้ามาขอยิงแล้วพี่จะวิ่งไปหาแฟนใหม่ พอจริงอายอย่าเบาคันพอเอาอายอย่าว่าอย่ามาตัวหลอกล่อแล้วพอให้แผ่นคิดน้ำน้ำดอกพนานานวลนาพนานานวลนาโอ้ยสาวหมอลำมักอายเทเดละอกสิเพ แต่น้ำอาย อ่อนส่วนหมอลำครูอยู่ตารางเด้เนาะ อุ้ยหาอุ้ยหาวันนี้เรามารำวงกันเจ้างานประจำปีบ้านเรางานประจำปีบ้านเราลื่นเริงกันเจ้าตามประเพณีผู้คนละสนุกกันนะผู้คนละสนุกกันนะเอามาละสิจ้าน้องพี่เสื้อลายละกะลำสวยดีเสื้อลายละกะลำสวยดีเสื้อขาวนี่ก็เข้าที่ไม่เบา มารำเอา มารำขอเชิญคนงามอะไรลำเตือนนาถึงคราวไม่สุขและสนุกอุราขอเชิญพี่ยามารำรักกันรักรักกันรักกันฉันรักเธออย่าให้เธออยู่คนเดียวลำวงวันนี้สุขีลื่นเลิงเทงปะเทงปะเทงปะอ้าวเทงปะเทงปะเทงปะเรามาสุขใจกันไหมพวกเราเรามาสุขใจกันไหมพวกเรา
ครับขออนุญาตประกาศ ไปหาผู้เอารถมาจอดด้วยครับเด้อจอดแล้วให้ถอดกุญแจพร้อมด้วยครับ จอดแล้วถอดกุญแจน้ำเพื่อความปลอดภัย เพราะว่า เฮากับบ่แน่ใจว่าไผเป็นไผแน่เนาะ อ้าวเจ้าต่อหมอลำนันทนา
เอาฮัดนี่กันมาแม่เจ้าพาแม่จะละพามนสุขสันมาแม่จะละพามนสุขสันจังพระได้ที่ว่ามัน ใส่กระวันนี้ฟังดนตรีไปจะว่าลำสิงฟังดนตรีไปจะว่าลำสิงแล้วพระสงฆ์สติงลำสิงแบบไม่โอ้ยเดโนพี่น้องเอ้ยจังว่าใดที่ว่ามาเราลอนเราลอนเอาผ้าปนใส่กันถึงวันละสนุกสนานถึงวันละสนุกสนานหมู่เฮาอีสานสำราญการเจ้าปีนี้งานวัดบ้านเราปีนี้งานวัดบ้านเราจัดใจไม่เบาแล้วก็ทุกปีพี่จ๋าให้ออกมาโค้งพี่จ๋าให้ออกมาโค้งตะวาชมยงละจะลำกับพี่สนุกสุขสันเปรมปรีสนุกสุขสันเปรมปรีมาเถิดคนดีอย่ามัวยืนงง มารำเอา มารำขอเชิญคนงามมาไล่ลำกี่คนหรือผัวเมียได้จึงทำจังงนถ้าไปกังวลทำไมเขารำสุขสันกันดีเขารำสุขสันกันดีแล้วพี่ก็ชายุใหญ่อย่ามัวเศร้าให้ใจเสียลืมลูกลืมเมียเอาไว้ชั่วคราวเทงปะเทงปะเทงปะอ้าวเทงปะเทงปะเทงปะเสียงกองก็ดังละดนตรีขึ้นใจเสียงกองก็ดังละดนตรีขึ้นใจ มาเด้ออายมาเด้ออายถ้าไปยืนเสาเลยเพประเภทนี้เรื่องปีจังไทยประเภทนี้เรื่องปีจังในหันมาเต้นให้วันยินยากจะกินก็กินมันเลยเราอยากจะเมาแล้วก็เมาไม่ว่าโชยาซาอย่ามัวอยู่นิ่งให้พาศิลปาการดอกโคจังว่าลำวงในลำนี้ ต่อไปเลย
เปลี่ยนแค้นหมอเปลี่ยนแค้นเอายาวหามองลงไปซะก่อนครับ ขอบคุณหมอลำนันทนา พร้อมทีมงานเนาะครับวันนี้มาเอาบุญมาซอยงาน พระเดชพระคุณพระอาจารย์อังคารของเรา อ่อนซ้อน ผู้โดยสารไปตัวนี้เมื่อเช้านี่เห็นยางมาตะพูดตะปากทาง เลยได้ครับมาน้ำกันนี่มาฟ้อนซอยกัน <laughs> ว้าวหลวงพ่อมาตะวัดไหนเนาะบ้านนี้เขาหน่อยเอ้ย ขอเลขได้ไปยังไงนะพระธุดงค์มาแต่ไหน อ่ะ ยาวหาหมองลงบกปงมาว่างไว้ เมื่อนี้หมอลำหลายผู้หลายคนพี่น้องทั้งขอนแก่นน้องกับเขาก็มาหอดเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วก็ขึ้นต่อโลด <laughs> อ้าวฮะนี่สู้มือนี่ไผก็หรือว่าสมบัติลำมวนจ้างเด้อน้องสมบัติโลดตัวละมาแล้วถือใจมีนานนามนานานนาลาคาลาต่อใดก็จังลำโลละว่าผมเบาโพดเบาโพดมาดีแท้ละฮือโลดเด้อใหญ่เด้บ่มีเรือบ่คือละสมบัติโลดดวนเตยละกะมวนอันเด้อน้องหนังสือละกะมวนก็อยู่ทุกเวลาโอ้ยนานนา นานนานี่ก็ลำจังสะบอกอากาศมาเปิดฟังในกะมอนใหญ่เอ้ยใหญ่มีแต่แนวถูกสกโลดดวนลำดีลำดีก็สมบัติละในดีเขาเอิ้นโลดดวนเพราะนั้นน้ำนานานนาเป็นหมอลำหมอก็ในเขตหนองบัว อ้าวฮะนี่พ่อเป็นหมอเด้อแม่นลำหมอก็ได้เขตอุดรได้ฟังแล้วบ่เด้อน้องมีกันหิวนอนตามนมิงกิ่งมิงกิ่งละกัดฟังละกัดฟังละกัดฟังนั่นนาโลดจวนละสิวิ่งสีมวิ่งปนาซึนตาใสเปียบรถไฟเขาเอิ้นโลดจวนลำละจังสี่ไงเอ้ยไงก็ได้ซับได้สก็ได้ทุ่มได้มุงไปเสียงขึ้นเสียงลงปับโบละปับแปละกันไปนั่นนาได้ฟังแล้วแซบแล้วแซบมีสมมีหวานปะติมพันขันโบหันไหวเววกาชิงเปียบเดือน้องคือขี่รถเลงเข้าสถานีคันนานนาหมอแคนละกะดีกันดิผู้แลนแต่แลนแตนแคนละกะดีแลนแต่แลนแตนเปียบเดือใหญ่คือรถไฟแลนนำทางครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งประดังตึงแลนถึงแลนนานนาเป็นสาวครึ่งหนึ่งนับหนึ่งบ่มีลงนับสองกงไล่แขนอันหนังเสริมสับไปนับสามไปเด้อแม่นทั้งนักขยับลองจำใส่ขันเขานานนาจังเงินรถไฟสมบัติรถจวนลำมันก็ถูกคน เอาให้มาลำนิ่มนวลยาวหามังลงลาบ่นะ
เป็นบุญวาสนาหลายเมื่อนี้ได้ มาลองมาล่ำให้พี่น้องบ้านของเฮาได้ฟังเนาะค่ะเนาะนิ่มนวลสาลมเย็นค่ะ อาญาจักก่อนเนาะละจังหางมองลง ลามเป็นบันเป็นบันฟังกันเต็มเทสิ่งบนเดียนั้นก็รู้ กันโลกันแล้วสู่แนวพันโลแล้วก็อย่าโลขึ้นคำจำความทำว่าก่อนฮอนบันมันน้ำกานะแม่นเต็มที่เต็มที่แล้วดีแล้วของไอ้ห้ากันเด้อฉันล่ะพี่น้อง พี่น้องจำไว้อย่าเผือยาได้เสือเผือเราร่วมตัวเพราะของไผ่เมียของไผ่ของไผ่แบ่งปันกันก้งร่วมเป็นบงร่วมกันเล่น การเล่นเป็นการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนขอเชิญมนเวียนจังขอเรียนไม่ร่วงหน้าวันนี้อย่าลืม อย่าลืมในความสัมพันธ์อย่าลืมในความสัมพันธ์ถึงยืมของกันและอย่าลืมไปสุขยืมของเขาไรตรง ยืมของเขาไรตรงก็ตกลงส่งตามเวลา ได้ร่างปรารถนา เมื่อถึงเวลาให้ยืมทันทีให้ยืมทันที ดีดีแท้ยืมปิ่นคือว่าดีแท้ยืมปิ่นคือว่ายืมเข้ามาเพียงได้ฟอนได้ฟอนพอห้ามความนอนเพราะได้บอนน้ำมือเฉยเฉย ได้ฟอนน้ำมือเฉยเฉยยาวเลยไปให้นอนน้ำนอนน้ำบาปกะหรำตองกำสันน้องกะเซนวันนี้วันนี้ตีกะละไว้บนลาเพราะของคุณเมียของคุณผู้ใดก็ห่วงผู้ใดกะ หาปลาแล้วนั้นบอนได้เฮียฟอนยืนนี่ละกะบ่เป็นยัง ยืนนี่ละกะบ่เป็นยังฟังอามาลำบอกันดียิ่งยิ่งใช้พร้อมคมเกี่ยวขอเกี่ยวขอเกี่ยวคนมีคนรวยยาหนหวยเดิดเป็นนานาวันนี้มวนแหง แสดงทุกคนแสดงแสดงทุกคนแสดงว่าบาจะแจ้งเต้นไปรำไปเชิญเต้นให้มันถึงใจ จึงเต้นให้มันถึงใจพอไผ่แม่ไผ่อย่าลืมส่งกันพอไผ่แม่ไผ่อย่าลืมส่งกัน หันเสร็จงานตอนเช้าเราพอเขาขึ้นบ้านไปส่งยาสิกงพวกเขาแต่แท้แต่แท้ว่าแต่แท้แต่แท้ไว้มันเสียเป็นแท้รังทุกขังอะไรจานะความวังไม่แน่ไก่แก่ขั้นกงจังเบา ไอ้แก่ขั้นกงจังเบาอย่าเอาอย่าเอาของเขา นาน เอายาวหาบังลง
บัดนี้พี่น้องทั้งขอนแก่นเฮาก็เตรียมตัวเด้อครับเด้อบ่ลำนิ่มนวลยาวลงแล้วก็ ทั้งขอนแก่นเฮาเจ้าต่อ
เอานี่หยุดตีเกียวตีเกียวดันดาพงนาพงนานเด่นนอนนายเอ้ย ชมนันเดือดพานันเรียบไงเรียบไงใส่ในได้ผู้รักกระดูเด่นตาบาเรียพรำนำพาทานางมองสองทาเลยไงสายลงเต้ามาเตโมรังบัวอยู่กันนั้นเราก็รู้ก่อน ก่อนเดียวประทำเตตาตนมีโมตระเตต่างหังป่าเรือกาแก้มนกประเสกินบนไม่เฮบังมาดกันบานเงินนานความดักแต่ว่าเฮือกำเกาหลังเราก็โยเจอยังโยโยยัง โยจาราพังเบิงฝูงสัตว์มันเดิมเมกากินพลัง มาลโมกาจะเพียงเสียงมันนอกนั่งนั่นเขาหืนเห็นมันเดือเราไปเจ็บ แต่ก็เดี๋ยวจองเบิงมันสัตว์โมนาบาดอันทันวะ โมนาบาดอันทันวะดามันเดินไม่หากินน้ำพัน น้ำไฟปลาเราในส่งทางเตือนนั้นมีแก่แก่บางโมริงข้างเต็มตนเล่นไหลกัน เอ้ยสะอ่อนไฟมากวนมาหานเถอะน้อง สู่กสารพาราบ้านจอนไพงกัดสารพาราบ้านจอนไพข้างไกลสู่ประชมดูเบิกป่าเจ้ามาคือบ่าวคอนไม่ยังบ้านนี้ไกลสถานไกลบ้านเมืองมาไกลขวัญตาไกลเทแน่นเลยแน่นเลยแน่นเลยบางให้ไกลกันสั่งไปบ่เห็นหน้ามาทุว่ามันเต็นมันเต็นตายุงสูงโลกอาละนอหันนี่ลงไว้หนึ่งก่อนนานานวลส่วนไว้โก ตอนนี้นะ ขอบคุณค่ะ
ครับเอาสวดๆนะพ่อโอ้ <laughs> ผู้ขึ้นไม่ก็ ซ้ำกันละกับหนูร่องยาเดี๋ยวค่อยปรับไปเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวก็ถือกันเองครับเอา เชิญเด้อพี่น้องเฮาครับหมอลำผู้ที่เพิ่นมาฮอดแล้วหมอลำเครือวัลย์